สวัสดีค่ะวันนี้ยายต้อยเข้าไร่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆนะ ก็กะว่าจะไปหาอยู่หากินนะคะไปหาเก็บผักขมแขก <laughs> แต่พอเข้าไปในไร่นะคะก็เจอกลุ่มไก่งวงกลุ่มนี้นะคะสยายปีกโชว์สาวอยู่นะคะใช่ไหมตัวที่สยายปีกนี่มันคือตัวผู้ไหมคะ เนาะสวยงามทีเดียวนะคะหาอยู่หากินกันนะคะ เยอะทีเดียวนะคะ ตัวใหญ่สวยนะคะดูเขาพองปีกออกสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆเป็นธรรมชาติดีมากเลยนะคะ ยายต้อยเสียดายนะคะที่ไม่ได้ยินเสียงของเขาเพราะว่ามันมีหมาอยู่ใกล้ๆมันเห่าตลอดเลยค่ะยายต้อยก็เลยไม่กล้าเอาเสียงหมาลงนะคะกลัวว่ามันจะมีปัญหากับท่านพี่ของเรานะคะก็เลยปิดเสียงไปนะคะเสียดายไม่ได้ยินเสียงธรรมชาติของไก่งวงเวลาเขาร้องด้วยนะคะ เขาส่งเสียงกันน่ารักทีเดียวนะคะ หากินกันนะคะยายต้อยก็เอาเศษขนมปังไปโยนให้นะคะ แต่เผลอแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆหันหลัง <laughs> แป๊บเดียว สยายปีกโชว์สาวอยู่เอากลายมาเป็นมวยคู่เอกซะนะคะ นะสงสัยแบบ จะอวดสาวเกินไปนะคะแย่งสาวกันหรือเปล่านะคะหรือว่าเลือกผู้นำกลุ่มใหม่ก็ไม่รู้นะคะตามกระแสเอามีอีกคู่หนึ่งอยู่ทางโน้นนะเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> โอ้ยยายต้อยดูไปตลกไปนะคะเสียดายไม่ได้ยินเสียงนะคะ <laughs> แม่วัดเวียงกันอยู่สักพักใหญ่ๆนะคะยายต้อยถ่ายภาพมาให้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีปัญหากับทางท่านพี่นะคะ <laughs> อยากให้ชมช็อตสั้นๆนะคะแต่ว่ามันสั้นเกินยายต้อยก็เอามารวมๆกันหมดนะคะจะได้อรรถรสนะคะเราจะได้รู้ว่า มวยคู่เอกจะเป็นใครนะคะที่จะได้แบบ ดูแลกลุ่มนะคะอ้าว สักพักเอาวัดเบี่ยงกันเสร็จเรียบร้อยเดินตามก้นกันต้อยๆไปค่ะคุณขาเอามาต่อทางนี้มาต่อทางนี้ยังนะคะยอมฉันหรือยังยอมฉันหรือยังคงว่าเนาะ ใครจะเป็นหัวหน้ากรุ๊ปนะคะ <laughs> ตามกระแสเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะนะยายต้อยก็เอาภาพสนุกสนานมาให้ดูนะคะเพื่อนดูคนเดียวมันไม่สะใจนะคะ นะ ก็พอได้คลายเครียดนะคะเพื่อนๆนะหลังจากเลือกตั้งหัวหน้ากันเสร็จนะคะเอ้าก็ไปกินข้าวด้วยกันนะคะสัตว์โลกผู้น่ารักของเรานะคะอยู่รวมกลุ่มกันยังไงเล็กใหญ่ก็ต้องมีผู้นำนะสงสัยคนนี้นะคะสงสัยตัวนี้แน่เลยนี่นะคะเนี่ยเอาไปกินข้าวกลุ่มกันให้เรียบร้อยห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันนะพวกคนทั้งหลายนะคงบอกไปอย่างนี้นะคะ นะก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายต้อยเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ